โยกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ผม ในคลิปในการ react นะครับผม สำหรับ คลิป Brave Soul 7ปีนะครับผมวันนี้ก็จะมาดูคลิปตัวละครใหม่กัน หลังจากที่ตอนนี้นะครับ Brave Soul เซิร์ฟไทยของเราหรือเซิร์ฟ Japan นะครับผมก็จะมีการอัปเดตฉลองครบรอบ7ปีมาครับผมก็เหลืออีก5วันแล้วนะครับ ตอนนี้นะคือ trailer หรือว่าตัวอย่าง ละคร7ปี2ตัวก็ออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับเซิร์ฟ global เซิร์ฟญี่ปุ่นแล้วก็เซิร์ฟเกาหลีนะครับก็ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมวันนี้ผมจะมาดูกันนะครับผมว่า ไอตัวละครที่เข้ามาใหม่ไอตัวละคร7ปี2ตัวเป็นใครกันบ้างผมคิดว่าหลายๆคนก็น่าจะ เห็นกันแล้วแหละนะครับสำหรับตัวละครใหม่2ตัวเพราะว่ามันก็ถูกปล่อย trailer มาประมาณเมื่อวานไม่ก็วันนี้นะครับก็ปล่อยมาพร้อมๆกันแล้วก็จะมีหลายช่องแล้วครับ ที่ทำเกี่ยวกับฉลองไอสรุปข่าว7ปีหรือว่าอัปเดต7ปีนะวันนี้ก็จะมา reaction กันก็เป็นคลิปแรกนะครับที่ผมจะมา reaction คลิปนี้ Brave Soul นะครับฉลองครบรอบ7ปีแน่นอนว่าฉลองครบรอบ7ปีมันต้องมีของแจกเยอะแน่นอนแล้วก็แน่นอนครับหลังจากฉลองครบรอบ7ปีมาแล้วผมจะมาสุ่มกาชาแน่นอนนะครับผมบอกเลยว่าตัวฉลองครบรอบ7ปีครั้งนี้บอกเลยว่าเป็นตัวละครที่โคตรเท่แล้วก็ดีไซน์เลยผมชอบมากเลยนะครับสำหรับ2ตัวละครนี้นั่นคืออิจิโกะ7ปีแล้วก็อิชิดะ7ปีนี่เองนะครับผมส่วนอิจิโกะ7ปีนั้น เรามีเป็นอิจิโกะที่ใช้ธนูนะครับตึกถึงอิจิโกะควินซี่แบบนั้นครับอิจิโกะใช้ธนูเป็นชุดสีแดงนะอิจิโกะอีกแล้วคือแม่งเราครบรอบกี่ปีกี่ปีก็มีแต่อิจิโกะอิจิโกะ มันก็เป็นพระเอกนะก็ตามใจสักหน่อยนะครับแต่ว่าปีนี้ก็เป็นปีแรกเลยนะครับผม ที่อิชิดะได้รับ เลือกมาเป็นตัวละคร7ปีครั้งแรกของอิชิดะนะครับแล้วว่าใครเป็น main อิชิดะบอกเลยว่าห้ามพลาดตัวนี้ skill เท่มากโอเคเรามาดู trailer ดีกว่าครับผมเริ่มมาเกินสนานเลยมาครับผม มาเลี้ยวนี่ปี7ปีโอเคมี Brave Soul ฮะ ฝนตก ว้าวว้าว เท่ว่ะ ฉากมันตัวมันก็เท่แล้วเนี่ยโอ้โหสุดยอด บีฉลอง7ปีนะครับผมนี่เป็น ตัวละครนี้ครับเป็นแน่นอนครับอิชิดะแล้วก็อิจิโกะนะเป็นสีม่วงกับสีแดงนะครับ มาลีครับ โอ้ ฉากมาตัวนี้คือเท่มากโอ้อิจิโกะครับ อิจิโกะ7ปีโอ้อิชิดะ7ปีโคตรเท่ ส่วนตัวนั้นผมชอบอิชิดะ7ปีมากเลยโคตรเท่มาก โอเคครับขอบอกตรงนี้นะเดี๋ยวเสียงดังเกิน อ้าว ฉากมาตัวไม่โคตรเท่ทุกคนดูนี่เป็น skill นะครับ skill ulti นี่ของอิจิโกะนะเท่มากทุกคนดู โอเคโอ้ยนี่ชิดะครับอุ้ยโคตรเท่ผมชอบอิชิดะมากเลยนะร่างนี้แม่งเท่สวยมาก เท่มากทุกคนดูดิโอ้ skill แม่งโออลังการมากโอ้โห my god โอ้ยเท่เท่เท่โอ้ โอ้ยอิโกะก็เท่นะส่วนตัวผมชอบอิชิดะนะเท่มากครับ วืบโอ้มาแล้ว ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ Bleach Brave Soul ฉลองรอบ7ปีนะครับที่มาคือเป็นอิชิดะกับ อิชิดะกับอิจิโกะนะครับผมสำหรับส่วนตัวเราชอบอิชิดะมากเลยนะ แม่งชุดคือโคตรเท่แบบเท่มากแล้วก็ skill อะไร ulti อะไรมันอลังการมากนะส่วน ถ้าเป็นส่วน skill เอาไว้รีวิวหลังจากที่ตัวละครสองตัวละครนี้มาแล้วก่อนแล้วกันนะครับ โอเคเรามาให้คะแนนกันดีกว่านะครับสำหรับ การเปิดตัวเอาบริสิบเต็มนะครับบอกเลยว่า skill เปิดไอ intro เปิดเนี่ยมันคือเท่มากแบบมันแม่งขนลุกแบบเลยอะแบบถ้าใครเป็น main อิชิดะบอกเลยว่าห้ามพลาดตัวนี้ต้องเก็บนะครับผมห้ามพลาดจริงๆเลยนะโอเคเรามาดูกันใหม่ดีกว่านะครับ นี่เป็นอิชิดะแล้วส่วนตัวผมชอบอิชิดะมากกว่านะเพราะว่าเท่อะตัว อิจิโกะเรื่องดีไซน์ส่วนตัวอิจิโกะมันก็โอเคนะมันก็ไม่ได้ แบบเวอร์วังอลังการนะโอเค สำหรับอิจิโกะนะครับก็ดีไซน์ก็ เขาอาจจะ ถอดแบบมาจากอิจิโกะควินซี่นะครับแต่อาจจะปรับแต่งนิดนึงให้มันดูที่ส่วนตัวแล้วผมชอบอิจิโกะร่างนี้มากเลยนะส่วนควินซี่ก็ชอบนะครับผมมันก็เท่กันคนละแบบนะครับอิจิโกะร่างนี้เป็นอิจิโกะที่ใช้ธนูนะครับผมและธนูของเขาแม่งโคตรเท่คนเด็กนี่คืออิจิโกะนะครับแล้วก็นี่อาวุธของเขาคือเป็นธนูสีแดงใช่ปะแล้วจะมีโซ่อยู่ด้วยนะครับชุดนี้คือจะเป็นชุด ของยูมาทูตผสมควินซี่นะถ้าใครยังไม่รู้อิจิโกะเป็นลูกของควินซี่แล้วยูมาทูตถ้าใครเคยอ่านมังงะมาแล้วนะฮะแล้วก็เลยว่าชุดนี้คือชุดข้างในเป็นของยูมาทูตนะครับผมส่วนชุดไอสีขาวนี้ก็เป็นของควินซี่แล้วอาวุธเนี่ยอาวุธแน่นอนเป็นของควินซี่นะครับเป็นธนูควินซี่แน่นอน นะคือเป็นการ เอาอีโกควินซี่มาดัดแปลงใหม่ให้มันเท่ขึ้นกว่าเดิมนะครับส่วนตัวก็ชอบมากนะที่มากรับตัวประกอบหัวส้มของเรานะครับปิโกะของเราโอเคมา ต่อไปครับนี่เราจะเห็นว่าอิชิดะร่างนี้แม่งเหมือนกับเป็นเทพเลยกับเป็นทูตสวรรค์เลยบอกเราโคตรเท่แล้วส่วนตัวผมก็ชอบดีไซน์มันมากมันเหมือนกับเทพแบบเทพมาก ทุกคนดูสังเกตที่ดาบของเขานะครับคือเป็นดาบที่เป็นสัญลักษณ์ของควินซี่นะ ด้วยอิชิดะร่างนี้นะครับจะใช้ดาบจริงๆมันก็ใช้ธนูเลยแต่ว่า ulti มันจะมีการใช้ดาบเป็นธนูนะครับผมเป็นการสอนเป็นผู้สอนมันนะครับส่วนตัวผมชอบอิชิดะเอาไปเลย10 เต็ม 10นะครับส่วนตัวชอบ ดีไซน์นะดีไซน์มันเท่มากนะคนดูดิ คือดีไซน์มัน เท่ ส่วนตัวแล้วผมชอบอิชิดะร่างนี้มากที่สุดแล้วในบรรดาอิชิดะทุกตัวที่มันมีมาในเกม Brave Souls นะ ทุกคนดูสินี่คือดีไซน์อะไรมันเข้ากันหมดเลยนะมีความเป็นสีฟ้ากับสีขาวแล้วก็มันมีดาบเว้ยอิชิดะคือดาบเป็นอะไรที่แปลกใหม่มากสุดยอดนะครับตัวนี้เอาไปเลย10เต็มโคตรเท่ คือเท่ของตัวนะ มันเป็นการดู skill ของอาติจิโกะนะครับโอเคมาดูกันคือ อาติจิโกะครับมีธนูขึ้นฟ้าปิ้ว มีโซ่มาครับดึงโซ่ปึ๊บบึ้มท้องฟ้าแตกกระจายโอเค โอเคเรามาให้คะแนน ต่อนะ skill อะไรเอฟเฟกอะไรคือสวย มากนะครับส่วนตัวแต่ว่าลูกเล่นอะไรมันก็ยังเฉยๆอยู่นะคิดว่าสำหรับอิจิโกะนี่ก็ทำออกมาได้แค่นี้ก็ถือว่าโอเคแล้วสำหรับตัวประกอบหัวส้มของเรานะครับเอฟเฟกต์ skill อะไรก็ค่อนข้างจะเท่นะผมคิดว่าเราใครเป็น main อิจิโกะก็แน่นอนว่าห้ามพลาดแน่นอนครับสำหรับตัวนี้ รอเลยครับอีก5วันเข้าแน่นอนนะครับสำหรับเซิร์ฟเรา นะครับโอเคสำหรับ skill ให้ประมาณสัก8แล้วกันนะคือมันก็เท่แต่ว่ามัน ลูกเล่นอะไรมันดูน้อยแบบมันไม่ค่อยอลังการนะจริงตอนแรกมันอลังการดีแล้วดูกันมามันก็โอเคนะก็ไม่ได้เย่มากไม่ได้เย่ไม่ได้เย่ โอเคมาดูอิชิดะดีกว่านี่คนดู งางวินะคุณซีฮูบยิง ปูปูปู ชอบตัวสุดท้ายเนี่ยมันคันสอนลงมาใช่ไหมแล้วมันจะมีระเบิดเบิ่มตอนแรกเป็นแสงเลยเป็นมันพลังอะฟูบมาแล้วก็ เพิ่งจะกระจายเว้ยมันมีอิมแพคมากแบบมันมีพลังมันทรงพลังใช่ไหม ใช่ครับมันดูทรงพลังมากมันดูแบบเทพมันดูแบบ เก่งอ่ะ ตัวนี้ยังผมไม่อยากได้มากอิชิดะคือถ้าผมสุ่มผมขอตัวก็ได้อิชิดะครับอิจิโกะตัวก็ได้สักตัวหนึ่งถ้าได้คือผมจะดีใจบ้านแตกมากเพราะตอนนี้ผมก็มีการเก็บเพชรไว้สุ่มไอ้สองตัวนี้เหมือนกันถ้ามาคือสุ่มแน่นอนนะครับสำหรับสองตัวนี้คือมันดีมากเลยดู นี่คนดู อิโกะแล้วก็อิชิดะนะครับนี่อีเหมือนกันเลย <laughs> ที่เท่เท่โอเค สำหรับ2ตัวนี้ในความเท่เอาไปเลย10แต่ส่วนตัวผมชอบอิชิดะมากกว่าโดยส่วนตัวนะอิโกะผมชอบมันก็จะชอบนะมันดูเท่แล้วก็มันก็ดูเฟี้ยวดีนะครับสำหรับอิจิโกะร่างนี้ก็เป็นอิจิโกะอีกหนึ่งตัวที่ก็จะน่าเก็บสะสมมากเพราะตัว7ปีที่ก็จะหล่อเท่นะหล่อเท่ของตัวเลยครับสำหรับความหล่อเอาไปเลย10ส่วนความเก่งต้องมาดูในเกมเพราะผมยังไม่ได้รู้ skill อะไรมันมากนะต้องรอในเกมนะครับว่าตัวนี้ใครจะเก่งกว่ากันครับผม มาดูกันนะครับเพราะตอนนี้ผมก็ยังไม่เห็น skill หรือว่า อะไรของมันมากมาย ต้องมาดูอีกครั้งหนึ่งครับว่าสองตัวนี้ใครเก่งกว่า จริงๆสำหรับผมทั้งสองตัวนี้คือถ้าออกมาตัวไหนก็ได้อะผมอยากได้หมดทั้งสองตัวนะแต่ส่วนตัวผมอยากได้อิชิดะเพราะว่าในทีมผมมีแต่อิจิโกะมากตอนนี้มีอิจิโกะเลยไปหมดเลยอิจิโกะทั้งทีมขาดอิชิดะเพราะอิชิดะเป็นตัวละครที่เท่มากใน เจ้า ตัวนี้อิชิดะที่สุดในนี้ผมชอบอิจิโกะก็ชอบอยู่นะก็ชอบทั้งสองตัวเลยครับสำหรับความเท่แล้วเพื่อนๆนะครับชอบตัวไหนมากกว่าสำหรับอิชิดะหรือว่าอิจิโกะนะก็อย่าลืมคอมเมนต์มาด้วยละโอเคคลิปนี้ก็ต้องขอจบกันเพียงนี้กับการ reaction นะครับผมก็ต้องลาไปครับบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้า